สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Nickyชอบหาเรื่องแล้วนะคะ วันนี้ที่บอกก็คือพามาทานบุฟเฟ่ lobster ค่ะ มันเป็น all you can eat เนาะชื่อร้านว่า Bostonlobsterfeast อยู่ที่ Orlando นี่เอง เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในค่ะว่ามีอาหารอะไรน่าทานมากตามมานะคะ อันนี้เป็นเมนูค่ะ Bostonlobsterfeast นี่ตอนนี้ราคา all you can eat อยู่ที่ ห้าสิบสามจุดเก้าห้า ราคาเดียวเท่านั้นไม่มีแล้ว Early Bird ลืมไปแล้วก็ให้ใส่แมสด้วยค่ะ นี่คืออาหาร นี่เขาถ่ายมาให้ดูเลยนะ ดูตรงนี้ก็น่าจะโอเค ไปค่ะ เรียกน้ำย่อย
You want something right here right now? You want to take a picture first?
Um, let me take a picture first. Thank you.
Running all the way. How are you, sir?
Good. Can I have some lobster bisque?
Lobster bisque?
อันนี้ อันนี้เป็นพวกสเต็ก คือมันเป็นบุฟเฟ่ต์นะ ก็อันนี้เป็นผัก all the veggies and milk. This is the prime rib steak. This is prime rib. This is the bun. This is spaghetti, and we're gonna take gonna take the lobster, please. Thank you. Can I have the crab also, please? Thank you so much. I appreciate it. Ooh, let me take this. อันนี้เราถ้วยไปใส่ค่ะถ้วยใส่น้ำจิ้มค่ะ ไปค่ะ Hello. Can I have some oyster, please?
How many?
Um, give me about like seven of them, please.
One lemon?
That will be perfect.
One lemon?
Yes, please. เขาเอามะนาวให้ด้วยค่ะอันนี้เรามาเอาหอยนางรมสด Thank you so much.
How many?
ดูสิ I am gonna need this สลัดค่ะ คือน่ากินมากแต่เราจะมาหยุดที่ปูค่ะ Do you mind to get me one of the claw, please? <laughs> Thank you so much. ไปค่ะ โอเคค่ะ เราก็ไปเอาอาหารมาแล้ว ปกติที่เนี่ยบุฟบุฟเฟ่ lobster ใช่ปะเขาก็จะให้ตัก lobster ได้ทีละครั้งจนกว่าเราจะกินหมด แล้วก็ค่อยไปเติมใหม่ คือได้คนละครั้งต่อหนึ่งตัว นี่ก็ไปตัก แต่ว่าอย่างอื่นคือแบบว่าเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะ ก็คือตักได้เลย ก็มีพวกหอยนางรมอะไรอย่างเงี้ย มี snow crab แต่ว่าเราจะมาลุย lobster กันค่ะว่าวันนี้จะกิน lobster ทั้งหมดกี่ตัว เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงค่ะ อันนี้ตัวที่สามแล้วนะคะ ของวันนี้ค่ะ แต่เมื่อกี้ตัดมือไปหนึ่งที ก็เลยต้องระวัง เดี๋ยวจะกินต่อไปค่ะ ไม่มีอะไรหยุดเราได้ กินค่ะ หอยค่ะ หอยอร่อยมาก เอามาอีกสิบ สดสุดๆ มีถึงขั้นดินทรายอยู่ในหอย
จริงๆมีหินด้วยค่ะ
สดจริงๆค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะ นี่ lobster ปอกเปลือก เรียบร้อย กินค่ะ อันนี้ตัวที่สี่ค่ะ นอนอยู่ในจานรอแล้ว พร้อมกับ <laughs> พร้อมกับหอยนางรมอีกสิบตัว สู้ต่อไปค่ะทาเคชิ ขนมเยอะมาก Cookie bar Plum cheesecake carrot cake อันนี้ flan flan cheesecake Yummy ตอนนี้มันถึงเวลาของของหวานนะคะ นิกสั่ง Hershey Ice Cream เป็นวานิลาไอศครีม แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเซิร์ฟยี่ห้อดีขนาดไหน แล้วอีกอันนึงเป็นชีสเค้ก flan อันนี้ kind of cheesecake มื้อนี้นะคะ ราคาสองคน all you can eat อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ค่ะ เขาก็บอก แล้วเขาก็บอกข้างล่างด้วยว่าทิปกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ก็ถือว่าคุ้มค่ะ เพราะว่ากินไปทั้งหมด lobster ห้าตัว แล้วก็หอยประมาณสามสิบตัว น้ำดื่มอีก คุ้มมากค่ะมื้อนี้ อิ่มแป้ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ที่พามากินบุฟเฟ่ lobster all you can eat อยู่ที่ Boston Lobster Feast ที่ Orlando ค่ะ จริงๆ อาหารก็ดีมากเลยนะ ที่นี่ก็ recommend ถ้าเกิดแบบว่าพาแขกบ้านแขกเมืองมาที่นี่คนที่อยู่แถวนี้ก็ recommend พามาได้ค่ะ แล้วก็ยังไงฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ Nickyชอบหาเรื่องนะคะ แล้วรอดูว่า อี พี หน้านิกกี้จะพาไปที่ไหนค่ะ รอติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย